อ่าสวัสดีครับผมมาลองเสียง Marantz นะครับ เป็นเอ่อเครื่องเล่นเอ่อ Network Audio Player นะครับ เป็นรุ่น NA 7004 นะฮะ ตอนนี้ลองเอ่อดิจิตอลกับ coax นะครับ ลองให้ลูกค้าเห็นนะครับ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับผมเนี่ยนะฮะ อ่า integrated amp ที่ใช้เป็น Fifty Audio ครับ รุ่น Nova นะครับเนี่ยครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ แล้วก็ลำโพงที่ใช้ลองเป็น เอ ซี จี คู่นี้นะครับผม Monitor แอล ที ดี ครับเนี่ยนะฮะ อ่ะขออนุญาตฝากร้านนึงครับ ไลน์ Facebook นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ
天际
อ่ะเดี๋ยวมาดูลูกเล่นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรีโมทของเขานะครับ ตอนนี้ลองอ่า coax นะฮะ อ่าถ้ากด optic ก็กดเนี่ยที่รีโมทได้เลยนะครับเขาจะขึ้น digital in optic นะฮะ เนี่ยถอดรหัส สี่สี่จุดหนึ่ง นะฮะ
英雄花间
อ่า แล้วก็เล่น USB ได้ แล้วก็เล่นเน็ตได้นะครับผมเป็นอ่าเครื่องเล่น network นะครับผมต่อสายแลนข้างข้างข้างอ่าด้านนอกได้เลยนะครับ เนี่ยฮะ ด้านหลังเนี่ยครับนี่นะฮะ network ใส่ได้ แล้วก็มี digital out ด้วยนะฮะ เอาจากตัวนี้ได้ไปเข้าเอ่อ receiver หรือ integrated ก็ได้นะครับ แล้วก็มี tuner ด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะ อันนี้ลองคร่าวๆนะครับ
天下
อ่า เนี่ยนะฮะ
足
ก็อ่าเดี๋ยวผมลอง USB นะครับ USB ไปที่ iPod USB นะครับผม ตัวนี้นะครับที่เสียบไปครับ loading นะฮะ แล้วก็ขึ้นโชว์ไฟล์ที่เราอัดมาเนี่ยครับ ขึ้นโชว์ไฟล์มาอ่ะดาว ดาวใจเพลินจิตอ่ะเดี๋ยวกดเล่นเพลงครับ เนี่ยนะฮะ เนี่ยฮะ ก็เล่นใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับผม เนี่ยนะฮะ อ่า ถ้าเล่นเน็ตก็ใส่เน็ตได้เลยนะครับ ใส่อ่าสายแลนเข้าได้เลยนะครับ หรือ USB จากโน้ตบุ๊กก็ได้ครับ เนี่ยนะฮะ โอเคครับ สวยมากๆ เสียงดีมากๆครับผม ขอบคุณครับ
把你。